มาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม แต่ถ้าไม่มีอย่าลืมชวนกันไปดูผีเสื้อที่ปางสีดานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีผีเสื้อออกมาเยอะมากๆเลย อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ เวลานี้เนี่ยทุกๆปีจะเป็นช่วงการดูผีเสื้อที่ปางสีดาค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นเจ้าผีเสื้อตัวเล็กตัวใหญ่สีสันหลากหลายเนี่ยออกมาโบยบินให้เราได้ชมความงดงามท่ามกลางธรรมชาติอันสมบูรณ์ และสำหรับในปีนี้นะคะเขาก็เลยกำหนดเทศกาลดูผีเสื้อเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม มาจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม และคนที่ไปในช่วงนี้เลยนะที่เรากำลัง on air คลิปอยู่เนี่ยเขาบอกว่าผีเสื้อออกมาเยอะมากจริงๆ มากกว่า 500 ชนิดเลยล่ะค่ะคำถามคือ เอ๊ะ แล้วทำไมผีเสื้อเนี่ยถึงมีเยอะที่ปางสีดาใช่ไหมคะ เฟรมก็ไปถามคนที่เคยไปดูหรือไปถามเจ้าหน้าที่ของอุทยานมา เขาบอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งอาศัยของผีเสื้อเลย เพราะธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาตินี้นะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆ จนได้รับการยกให้เป็นเมืองผีเสื้อของผืนป่าตะวันออกเลยล่ะค่ะ คราวนี้คำถามถัดมาก็คืออะไรถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องไปดูจุดไหน ขับรถไปเรื่อยๆหรอ ไม่ต้องห่วงค่ะ เขามีจุดที่ mark ไว้เลยว่า จุดนี้แหละผีเสื้อจะออกมารวมตัวกันเยอะที่สุดแต่ที่จริงแล้วนะคะนอกเหนือจากจุดที่เฟรมบอกมาเนี่ยเขาก็บินไปตามธรรมชาติทั่วไปเลย แต่ว่าถ้าใครอยากได้รูปที่แบบมีผีเสื้อเยอะเป็นหมู่เป็นฝูงเนี่ยต้อง 12 ที่นี้เท่านั้นเรา list มาแล้ว จุดแรกคือบริเวณข้างถนนหลังด่าน จุดที่ 2 ลานฮอ จุดที่ 3 โป่งฝายน้ำล้น จุดที่ 4 ทุ่งหญ้าแปลงปลูกป่า จุดที่ 5 หน้าศูนย์เก่าลานกลางเต็นท์จุดถัดมาลานจอดรถทางลงน้ำตกค่ะ ต้นไม้หน้าลานน้ำตก จุดที่ 8 นี่คือจุดดูผีเสื้อโดยเฉพาะเลย ส่วนเส้นทางศึกษาธรรมชาติบุตาปอด ด้านหน้าหลังหน่วยปด5และเส้นทางเดินป่าจุดชมวิวค่ะ 3 เส้นทางนี้อย่างที่เฟรมบอกไว้นะคะ ต้องไปขออนุญาตทางอุทยานแล้วก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่พาไป เพราะว่ามันเป็นเส้นทางการเดินป่า ส่วนจุดที่ 12 เนี่ยเคยเป็นจุดยอดฮิตนั่นก็คือลานหินดาดค่ะ แต่ว่าปีนี้ทราบมาว่าเขาปิดนะคะ ไม่ได้เปิดให้เข้าณจุดนี้ค่ะ ถึงเราจะรวบรวมสถานที่ดูผีเสื้อมาให้แบบนี้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของวันนั้นๆด้วย แต่จากการสำรวจมานะคะ วันที่จะพบผีเสื้อมากที่สุดก็คือ วันที่มีแดดค่ะ และช่วงเวลาที่พบมากที่สุดคือ 10 โมงเช้าไปจนถึงช่วงบ่าย 2 แดดกำลังสวยเลยถ่ายรูปได้ดีมากๆ แต่ว่าทางอุทยานเขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาเนี่ยแจกเบอร์ไว้ให้เราด้วยบอกว่าเพื่อความสบายใจก่อนที่เราจะขับรถเดินทางไปไกลถึงจังหวัดสระแก้วเนี่ยยกโทรศัพท์โทรมาถามก่อนเลยว่า วันนี้ฝนตกไหมแดดออกหรือเปล่า หรือว่ามีผีเสื้อออกมาเยอะไหมโทรไปได้เลยที่เบอร์ 018621511 ค่ะ สอบถามได้เลยสำหรับอุทยานแห่งนี้นะคะ ใครที่วางแผนจะไปดูผีเสื้อนะคะ เขาก็เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 นยาวไปจนถึงช่วง 4:30 นเลยล่ะค่ะ และถ้าใครบอกว่าโอ้โหไปถึงจังหวัดสระแก้วแล้วไม่อยากไปวันเดียวเลย อยากไปทำกิจกรรมอื่นด้วยมีมาฝากเช่นเดียวกัน เพราะว่าที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยมีการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศ หลากหลายโปรแกรมแล้วแต่คนชอบเลย แล้วเอามาฝากอีก 2 โปรแกรมนะคะ นอกจากการดูผีเสื้อในเทศกาลผีเสื้อแล้วยังมีดูนกน้ำตามเส้นทางนกงู หรือจะเป็นการแอบดูกระทิงที่ตาพระยา ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าธรรมชาติของจังหวัดสระแก้วเนี่ยสวยงามมากๆ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่ไปดูผีเสื้อมาแล้วนะคะ ชื่นชอบตัวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยซิเพราะว่ามีคนบอกว่าเจอผีเสื้อที่หายากมากๆ ไม่เคยเจอปีก่อน แต่ว่าปีนี้ก็เจอนะจ๊ะ ลองไปถ่ายรูปกันมานานแล้วเอามาอวดกันหน่อยค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมด้วยนะคะ ไปดูผีเสื้อกัน